วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหนึ่งท่าสำหรับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็วอร์มการเคลื่อนไหวนะคะของกระดูกสันหลังและก็ข้อสะโพกกันนะคะท่านี้ชื่อว่าท่า scorpion ค่ะ เราจะ ดึงแขนออกมาจากตัวก่อนท่านี้นะคะจะมีมุมของการบิดหมุนของ สะโพกและก็หลังค่อนข้างเยอะนะคะท่านี้นะคะบอกก่อนว่าข้อห้ามข้อควรระวังสำหรับท่านี้คือคนที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้น อ่ะหรือว่าเจ็บข้อสะโพกติดตึงปวดเข่ายังไม่แนะนำให้ทำท่านี้นะคะถ้าใครมีกล้ามเนื้อตึงมากๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอีกหนึ่งข้อเหมือนกันค่ะอย่างแรกนะคะแขนวางอยู่ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการยกขาขวาก่อนเพราะฉะนั้นนะคะให้ศีรษะหันหน้าตรงกลางได้ก้มมองพื้นได้หรือว่าจะหันหน้าทางขวาก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองหันหน้าทางขวา จึ๊บ โอเค อย่างแรกนะคะ งอเข่าขึ้นลักษณะนี้นะคะเราจะออกแรงจากก้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆและหายใจออก ยกขาข้ามลำตัว มาแตะพื้นฝั่งตรงข้ามในท่านี้นะคะการ compensate หรือการเคลื่อนไหวทดแทนที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะคือการที่มือกับศอกลอยจากพื้นนะคะท่านี้นะคะสิ่งที่จำเป็นก็คือมือและศอกควรจะติดกับแมทไว้อ่ะแล้วหายใจเข้าดึงกลับค่ะ อ่ะวางลง หายเหมือนเดิมนะคะ starting position คือนอนคว่ำอ่ะหายใจเข้าลึกๆและหายใจออก เป่าลมออกแล้วเปิดไป สำหรับบางท่านนะคะถ้าแนวกล้ามเนื้อฝั่งนี้ หรือหลังตึงมากๆอาจจะเคลื่อนไหวได้น้อยลง อาจจะได้แค่นี้ ปุ๊บแล้วได้แค่นี้แล้วตึงมากๆแล้วสะโพกตึงมากๆหลังตึงมากๆให้เคลื่อนไหวในช่วงเล็กๆก่อนนะคะแล้วกลับ หายใจออกถีบมา หนึ่งอ่ะหายใจเข้ากดลงค่ะพับกลับมา และหายใจออก หายใจเข้าดึงกลับ และหายใจออกดึงกลับไปค่ะ อ่ะท่านี้เป็นท่าที่สามารถใช้ยืดกล้ามเนื้อหน้าข้อสะโพกแล้วก็แนวแกนกลางได้อ่ะลองสลับข้างดูค่ะ ฮึบ สำหรับท่านี้นะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องการปวดคอหรือว่าคอหันได้ไม่สุด การหันคอแบบนี้นะคะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้แล้วก็จะแค่มองพื้นตรงๆได้เหมือนกัน อ่ะ ใช่ค่ะจะทำลักษณะนี้ได้เหมือนกันปึ๊บ อ่ะ จับช้าๆนะคะเวลาถีบมาเราจะให้ใช้การหายใจออกอาจจะมีการเขม่าท้องเล็กๆอ่ะเพื่อเปิดให้การเคลื่อนไหวทำได้ง่ายขึ้น อีกที่นึงค่ะ เท่านี้นะคะข้อสะโพกและแกนกลางของเราก็สามารถพร้อมที่จะเคลื่อนไหวในท่าถัดไปได้แล้วค่ะ